ร่วมอนุโมทนาบุญกันครับ สวัสดีครับหมอซันครับ เป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดครับ ตอนนี้ครับหมออยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสครับ จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้หมอก็ได้มีโอกาสมากราบ สักการะนะครับ หลวงปู่มั่นนะครับ เป็น อะไรนะเป็นพระนะครับปรมาจารย์พระที่สำคัญวัดป่าที่สำคัญ รูปหนึ่งเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา กราบสักการะท่านก็ขอน้อมบุญบารมีของหลวงปู่มั่นนะครับ ที่ไปองค์พระอยู่ในนี้นะครับ ขอส่วนบุญกุศลนี้ให้กับทุกๆท่านทุกๆคนที่ได้ฟังคลิปนี้ได้เห็นคลิปนี้ก็ขอทุกท่านหายเจ็บหายปวดนะครับเจอหน้าหมอฟันก็ขอให้ทุกคนหายปวดเอาคลิปที่หมอฟันไปใช้ทุกคนครับวันนี้ขอบุญบารมีของท่านได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือทุกๆคนนะครับให้ทุกคนหายปวดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันสั้นๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราตามกันเข้ามานะครับ นี่นะครับ อาคารพิพิธภัณฑ์บริขารพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม สวยงามมาก สวยงามมาก งดงามมากๆเลยนะครับ อาคารพิพิธภัณฑ์บริขารพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ นี่นะผมจะพามาดู นะครับวันนี้จะทำตัวเป็นบล็อกเกอร์นะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรครับหมอฟันแค่อยากจะพาให้ดูทุกคนได้ดูมีโอกาสได้ดู คือบริบทนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ผมเห็นแล้วผมรู้สึกผมปิติแล้วก็รู้สึกมีความสุข รู้สึกเข้ามาที่นี่แล้วรู้สึกว่ามันร่มรื่นนะฮะแล้วก็ รู้สึกเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผม นะฮะแล้วนั่นก็เป็นภายใน นะที่เมื่อกี้เราได้ดูกัน นะฮะนะครับผม เนาะ แล้วเราก็มาถึงเจดีย์หลวงปู่หลุยนะฮะจันทสาโลนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นข้างในเจดีย์นะครับก็ สวยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะงดงาม ครับคือไม่รู้นะฮะแต่ผมรู้สึกผมชอบบรรยากาศที่นี่ มากๆเลยนะฮะรู้สึกว่าที่นี่บรรยากาศ มันดีมันร่มรื่นนะฮะแล้วก็มีเจ้าน้องหมาด้วยนะฮะ นะครับสวยไหมฮะ สวยมากเลยนะครับผมว่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบ นะครับ เห็นว่ามีคนมาทำบุญอยู่เนืองๆตลอดเวลา นะครับแล้วอันนี้คือด้านใน ที่เมื่อกี้หมอฟันพาไปดูนะครับ นั่นแหละครับหลังจากที่เราดูกันไปแล้วก็เป็นไงวันนี้ผมก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย